สวัสดีครับ I am บาสนะครับจากเกตวอลมอเตอร์พระนครนครสวรรค์นะครับ ตอนนี้ครับสีจริงเลยครับสี So Blue นะครับ หารถกันยากมากๆนะครับ รอรถกันเป็นเดือนๆอยู่ข้างหลังแล้ว ข้างหลังแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นรุ่น Pro นี่เป็นรุ่น Pro ไฟหน้า LED นะครับ เปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ไฟสูงต่ำอัตโนมัตินี่ล้อแม็ก สีดำคาลิปเปอร์เหลืองบอกเลยว่าโคตรซิ่งโคตรแซดนะครับนี่ แล้วก็ครึ่งบนนะครับจะเป็นหลังคาดำนี่หลังคาดำแล้วก็หูกระจกเป็นสีดำนะครับ คิ้วขอบกระจกก็เป็นโครเมียมมาให้จากโรงงานเลย เสาอากาศแบบครีบฉลามนี่นะครับ อันนี้ก็เป็นด้านท้ายนะครับ ตัวนี้ครับตัว GWM จะเป็นตัวนี้แหละเป็นแบบนี้แหละนะครับ จะเป็นปี 2025 นะครับ ผลิตปีนี้เลย นะครับลายฟงลายฟ้ามีมาให้ไฟเบรกตรงที่ 3 ไฟเบรกมีมาให้ครบ กล้องรอบคันมีมาให้ครบตั้งแต่ตัว Pro เลยนะครับอันนี้บาสพาดูรอบคัน เป็นดิสเบรก4ล้อพร้อมคาลิปเปอร์เหลืองนะครับ ล้อหลังก็จะมี ดิสเบรกให้ด้วยล้อแม็กขอบ 18 นะครับ ตัว Ora Goodcat Pro นะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านในกันว่าตัวนี้ ภายนอกดีไซน์แบบเท่ๆ แต่ภายในโคตรคลาสสิก เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ส่วนภายในตัวนี้อย่างที่บาสบอกไว้ก็คือโคตรคลาสสิกนี่ดูนะครับ สีออกน้ำเงินกรมนะครับ จอยาวนะครับ มัลติมีเดียมีให้ครบนะครับ พวงมาลัย2ก้านนะครับพร้อมมัลติมีเดียแล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control ก็มีให้แต่งตัว Pro เลยนะครับ สลูป พร้อมม่านไฟฟ้าเปิดปิดได้นะครับนี่ ตัวภายในเนี่ยก็จะตัดกับตัวสีออกครีมๆนะครับ นี่ลงตัวมากๆนะครับ สำหรับใครท่านใดที่จองสีนี้ไว้อยู่บอกเลยว่าให้รอนะครับอย่าเพิ่งทิ้งโควต้านะบอกเลยว่าสวยจริงๆนะครับ ในกล้องอาจจะเป็นสีฟ้าว่าตัวจริงนะครับมันจะออกแบบเหลือบๆเขียวหน่อยนะครับสวยสวยพอโดนแดดสวยมากนะครับส่วนด้านในด้านหลังภายในด้านหลังก็จะเป็นเบาะแบบนี้ครับนี่ แล้วตรงกลางก็สามารถดึงออกมาเป็นที่วางแขนได้ด้วยนะครับ นี่ตัว Pro คลิปนี้มาจะยังไม่ลงลึกเรื่องสเปคนะครับก็พาดูภายนอกภายในสีนี้เป็นแบบไหนเฉยๆนะครับส่วนสเปคนี่เดี๋ยวบาสมีคลิปทำก่อนหน้านี้สามารถย้อนไปดูได้ว่าตัว Pro มีออปชันอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปหน้ารถกัน ประมาณนี้ครับสำหรับ Ora Goodcat สีใหม่ของเรานะครับสำหรับท่านใดนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดหรือว่านัดบาสทดลองขับนะครับอยู่แถวนครสวรรค์ใกล้ๆพิจิตรชัยนาทอุทัยอะไรพวกนี้ บาสมีบริการนำรถไป test drive ให้ถึงบ้านนะครับส่วนช่องทางการติดต่อเดี๋ยวบาสลงมาให้ด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้ ถ้าเป็นประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับบาสขอตัวไปก่อนนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ